สบายดีพี่น้อง สุขุสุขกันพี่น้องเด้อ มากินข้าวเช้ากับพี่น้อง อุปทูพี่น้อง มาแซ่บๆ กับพี่น้องเด้อ
สบายดี ยามมื้อเช้าพี่น้อง กินข้าวนำหลานขีงเด้อ มา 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 หมดทุกคนเด้อ FC ที่ฮักแพงหมดทุกคน ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้ากับพี่น้องเด้อ
อุปลาทูให้เพิ่น อ่ะ กินลูกกิน มาเด้อสลีเอ้ย กินข้าวนำหลานเด้อ เล็ก แม็กกี้ เอ้ยพิน ข้าวนำหลานเด้อ ยามมื้อเช้า แล้วก็ลูกๆ หลานๆ หมดทุกคนเนาะ โคนหวัง เทน เป้ กินข้าวเช้านำหลานเด้อเฮ้ย อุปทูให้เพิ่นปั้นเช้าไปโรงเรียน มื้อนี้ไคแน่แดดเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกแล้ว แดดแล้วมื้อนี้ มีแดดแล้ว ไคแน่หันใจมนแน่ เสื้อผ้าจะไปสุ่มซัก ขอบมกขอบใจพี่น้องที่ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอนให้กำลังใจ แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้อง พี่น้องให้กำลังใจแม่หมอน ทุกคน ทุกคนถึงให้กำลังใจกันเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน ที่เห็นใจ ที่ฮู้ว่าหัวอกแม่หมอนเป็นแบบใดเนาะ ชีวิตแม่หมอนประสบการณ์มาแบบใด พี่น้องก็จะเข้าใจเนาะ อันนี้ก็ได้ ขอบใจหลายๆ เด้อ กินข้าว มา ร่ำรวยบ่
สวยนะ หงอยมา
หืม
หงอยมายังไง
หงอยมา
ไปยังเวิร์กก็ยองไปเดี๋ยวไปได้อาบน้ำ
เอ็นว่าสุ
เป็นก็จะตายไปก็เป็น
เอ็นว่าสุกินไหม ของหลาน
โอ้
อุปทู
กินนั่งก็บ่ได้ บ่สำบายวะ สองสามมื้อเขาบ่สำบายเขามา บ่ได้ขายเครื่อง ฝนก็ตก ตก
ตกบ่ทางเวียงก็ได้
ตกแท้ตกว่า
อ๋อ คือกัน ทางนี้ก็คือกัน
ไปก็ไปนั่งคือหมานั่งนี่ ไปก็ไปนั่งซื้อข้าวให้ลูกให้หลานกิน ได้หาก็บ่หา ได้ 10 ก็บ่ 10 หมอนเอ้ย กระเจี๊ยบจะเบิ่นว่านี่สองก้อนบ่เอามา บ่เอา ยาแล้วมันมาบ่เอาดอกนะ เอาหา เอาเมื่อแล้วแม่ขอบ่าจะได้หน่อยกิน อ้าว บ่เมื่ออยู่ บ่ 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 เอาเงินมา 60,000 ว่าอาทิตย์นี้ กูว่าจะไว้แม่มึง ข่อยให้แล้วแหละ เพิ่นว่าข่อยให้แล้วแหละ
ให้อยู่ ให้อยู่ได้ ให้เงินแม่ซื้อกินซื้ออยาก ให้อยู่ ได้เงินก็ให้แม่
ก็ดี ก็ไข่ ให้แล้วแล้ว ข่อยให้แล้วแล้ว มีตัวกูได้ ขอแม่มึงให้กูได้
ได้เงินก็ให้
แล้ว ข่อยยังเก็บได้ ข่อยให้ไปเลย
ให้ แต่ก่อนน่ะก็ให้
ซื้อขนมมาไว้กินตุ๊กตา
แต่ก่อนก็ให้ 700 ต่อมาก็ให้แม่ 200 ต่อมาก็ให้แม่ 100 อ่ะ เงินให้แม่ 100 มื้อวานนี่แม่ไปเฮ็ดเหียเส้นในทางค่ะ ข่อยออกไปอันเบิ่งคลิปอยู่เนี่ยออกกลางคืน
เจ้าฮะ
เออ เอาเงินยัดใส่นี้ 100
เฮ้ย มันเน็บนั่นนี่แหละ ก็ยังสิใส่ถุง
บ่ได้เพิ่นได้เก็บคือเก่า
ยังมาใส่นี่เพิ่นบ่ได้บัดนี้ วันนี้
ข่อยจะ เสีย โอ้ย จะแม่นว่าสะเนาะวะ ขาดได้บ่ฮอนเสีย ขาดเป็นเมียบ่ฮอนห่างเขาว่า
แต่ยังว่า
ใครอยู่ลูกตัวเองเก็บ ก็มาให้ตัวเองว่า เห็น บ่ เออ เงินแม่เฮีย 100 เจ้าให้ข่อยอันเฮียเฮีย ข่อยว่า ข่อยบอกเพิ่น
โอ้
โอ้ย นี่นี่นี่ เอ้า นี่เขาเก็บในทางอะ
เออ ก็ใช่แต่ว่ามันเห็น
เออ ใครแต่ว่าลูกตัวเองเก็บ คันผู้อื่นเก็บเสียแล้วบ่ได้
เว้นบ่เก็บ
เออ เอ้ย เจ้านี่เนาะ เอาเมียนได้ใส่จังเฮ็ดเหีย แม่ก็
เว้นเอ้ย ว่าพาไปหาขายของเร็ว <laughs> มันแดดเลยพากันไปเนาะ เออ ไป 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 ไป
บ่เอาได้ คันให้แม่คือให้แม่ เออ ได้เท่านี้นะ เป็นแนวนั้น
ตั้งโพดตั้งเลื้อยนี่หมดเลย ต้องพิลึกพิลั่นขายเครื่องขายของ บ่ได้ บ่ได้ก่อนเนาะ แต่ว่าพักมันสี่ห้ามื้อ คนเช้าทุกข์จะไป
ไปทางใดอีก
สองสามมื้อไปแล้วบ่ได้แล้ว
ลงปากเซอีกบ่ ไปทางใด
เงินมีครับนี่เลย โอ้
ไปปากเซอีกบ่ สิไปทางไหน สิไปปากเซ
เซแล้ว
เออ
ได้ปากเซพุ่นแหละ มีเงินไปซื้อหยังกินมาอยาก มันเบิดเงินหลาย
ไปเลย วิชาเฉพาะหาในบ้าน เจ้าก็ไป เจ้าก็อยู่บ่เป็นดอก ได้
คือเจ้าแล้วมันสำบาย
ข่อยก็ อันนี้ละเวียกข่อย นั่งกิน
เจ้ามันสำบาย ข่อย
ลูกพาหลานนั่งกินข้าว ทุกข์คือกัน เฮ็ดหยังก็ทุกข์คือกัน
อีหั่น
บ่แม่นบ่ทุกข์
ทุกข์ก็สำบาย ยากก็สำบายเจ้า เดี๋ยวนี้
หาเงิน
เจ้าบ่มีความยุ่งยาก หัวใจของเจ้าเองหั่นดีใจเบิดเดี๋ยวนี้ สำบายใจเจ้า ทีนี้เจ้าสำบายอยู่ แต่เจ้าเงินคำกะมีหรือบ่มีก็อย่า พอจะได้กินเนี่ย พอดีใจจ้ะ เจ้าดีใจแล้ว เจ้าก็สำบายใจจ้ะแล้ว มีไผมายุ่งเกี่ยว อยู่เลยแต่ผัวหั่นเนาะ
เขาสำบาย
อย่าให้ผัวเฒ่าแก่แม่เฒ่า
ทำไปยังผัว
ว่าไปซะแล้วอย่าได้ผัวเฒ่าแก่ก็ว่าคนรวยมาแม่งก็เอา
จะเอามาเป็นภาระบอก
บ่รวยแม่เฒ่ามันก็บ่เอา
คันบ่ดีแน่ๆเขาบ่เอาเด็ดขาด
นี่เว้า ดีบ่ดีก็ยากก็ถึงว่าแล้วแต่ว่าโอ้เขามีเงินมีคำมารับด้วยคนมักหลาย จะเอาโลด
เอามาข่อยเป็นภาระ
เอาหรือว่ามันตัดสินใจเอาสักก่อน
อย่าโลดข่อยข่อยบ่อยากเป็นภาระ
<laughs> คนด้วยเลย สบายแล้วมันไม่ต้องเกี่ยวหรอกแล้วผู้ชาย
เออคันมันมีมันรับผิดชอบเฮาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเอาอยู่
จะสบายเห็นว่าเขาบอกโอ้ยไปใส่เขา
ถูกมีผัวข่อยบ่เอาได้ข่อยคันถูกมีผัว
เห็นว่าเขาบอกให้คอย
ถูกผู้เดียวดีกว่าได้ข่อย
เขาบอกเขาว่าคอยสบายสบายคอยอยากกินก็กินคอยอยากไปก็ไปมันมีใครมาบอกมาว่า
มีผัวทรมานใจ สบาย
สบายใจ เมียเลือดนี่แหละ
ข่อยขี้ข้านข่อยบ่ได้สนน้ำผู้น้ำคนข่อยบ่ได้วนน้ำผู้แบบ แล้วเว้าหยอกไปนั่นนี่
เออแม่เนี่ยนะเท่านะให้เขาหยอก
เอามา
หยอกคอยคือกันเขาบ่มัก เห็นบอก
กายงาม
คอยมันสบาย บ่เป็นคน สนใจหยอกแยกไปค่ะ
ก็บ่มักเหยาะไม่แยะ ขี้ข้านเว้าน้ำคน เท่าล่ะ คันบ่ดีพ่อดีเดี๋ยวโอ้ยบ่มีทางเลยเด้อข่อย
ยังไม่เรียนกันสวย
นะสวยวางบัว
8 โมงหรือคือว่าไปโรงเรียน
เว้าไป
เออ7 โมง <laughs> 7 โมงหา
8 โมงเลยค่ะ 7 โมง 15 16แล้วเดี๋ยวนี้นานโมงเจ้าซ่า
คอยเมื่อยเมื่อยบางคนไปก็ไปจอกในรถกว่าจะกลับมา เป็นมาสองสามมื้อสองมื้อกินสีก็เป็นหันใจบ่ออก
ตั้งทรง
มาใครในตอนเช้านี่คืนนี้ก็เอาเบิดคืน ที่ตัวเองนะ
ตั้งทรงแหละนะคะกินสิ้นและพิษนะตั้งทรง ตักออกไปใส่ถ้วยโลดใส่จานให้โลด
กินข้าวเลี้ยงกันถวยครับ
ฮะเห็นแล้วนี่บ่
เออ เออนี่นั่น
เรียนกันแซ่บแล้วเนาะ
ไปเลี้ยงถวยครับก็อยากพี
บ่ฮู้ บ่ฮู้ก็บอกลูกบอกหลานแหละแน่บ่จักเออ
ก็บอกกันนะจังว่าบ่ให้กินเนี่ยนี่เลี้ยงกันมันบ่งามเออมันสุกเฮาบัดเป็นสิจบ
เออ เออ เออ
ก็บอกกันนะบ่บอก
บ่ถึงก็เลยเนี่ยใช่ มันเด้อตีนตีนเด้อ
เออตีนมาเจียวลง ขึ้นได้หมอนพูดไปเบิดเลี้ยว หาสาวหัวก่อนนิดนึงเดี๋ยวไปซะน้องหมด
แม่ไฟเพิ่นมานั่งเล่นน้ำพี่น้อง เพิ่นมาแต่เวียงเมื่อวานนี้
อืม
เพิ่นมานั่งแวเล่นน้ำ เพื่อนใกล้ๆกันนี่แหละ
ไก่บ่ไก่ว่าก็ได้จำตีนกินมานี่ เอา
ซื้อทั้งหลายทำเพิ่นไปใส่บาตร
อยู่ไม่ไปกินเลย
จะเขาประกาศยังอยู่วัดเมื่อเช้านี้เขาให้ลงวัด
ตั้งแล้วเขาไปยินหูแห้งหนวก
8 โมงเขาให้ลงวัด แต่ละครอบครัว ลงวัด
ไม่ได้ยิน
ก็น้องเขาก็พังบกคัก
เขายังไม่มา ว่านี่ว่า สิมาเขาน้ำจัก ถวยไปหูเรียกกี่เราไปซื้อ หูกิน
คือบอกว่าเอา
<laughs> กินหน่อยมาให้กินหน่อยไปซื้อ โอ้ยเด็ดไปเอาเงิน โอ้ยจะมาสั่นกูนั่งเนี่ยก่อนไปกูแห้งกูไม่มีเงินเขาเลยนั่งกับเพื่อนไปเอาเงินล่ะ
ย่าน อืม
เอาตอนโพดตอนเรือมันก็ได้ก่อนซื้อเกมซื้อเกมไป
ย่านแต่บ่ได้โพดกระโดด
เออ
อ๋อเดี๋ยวจะ
คอย จุเขาสองโลว่ะ งู มากิน เมื่อก่อน เนี่ยเงินเหมือนชาอะไร เจ้าหันมาออกจากเฮือนจากชะโยจะในเฮือนนี้ไผมาดินน้ำจะไหล
อ่ะใครจะให้ข่อยไปไส
นอนอยู่ในช่องเฮือนพุด
ข่อยก็อยู่แต่เฮือนนี่แหล้วข่อยก็ ตอบคอมหมอคอมเมนต์ยังเบิ่งคอมเมนต์
ได้จะนั่นโทรศัพท์เพื่อน
เบิ่งคลิปตัวเอง
บ่เห็นหดหน้าหดตาโอ้คนนี้ค่ะย่างไม่แม่ก็บ่เห็น ย่างไม่แม่ก็บ่เห็นจะสัญญาจะสร้างได้บัดนี้
เพิ่งเฮือน
เออ
เพิ่งเฮือน
เรื่องยากเนี่ย
เฮ็ดคือบ่มีคนอยู่
ต้นมะม่วง
โอเค ตามเลย
อากินี่กินกะลาไปกันพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์แชร์ช่อง น้องคิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอ๊ะมะม่วงปี ปลูกเชื่อไปเลยงามงามใบบักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
เอาข่อยปลูกมันน้ำท่วม เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้น้องคียายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย